สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้
ประวัติส่วนตัว นางสุคนสุขพุ่ม
ชีวิต
ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ ห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบัน อายุ หกสิบ ปี ที่อยู่ปัจจุบัน สิบเจ็ดทับสอง ตำบลปากพยูน อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง คู่สมรสได้สมรสกับนายโสภาสุขพุ่ม มีบุตรธิดาจำนวนหนึ่งคน ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
สาขาศึกษาศาสตร์ จากสถาบัน มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เริ่มทำงานครั้งแรก
เป็น ดาวด้วยมือของใคร
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย
ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง
ไม่หวังสิ่งใด
ระดับสาม สถานที่ทำงาน
ตอบแท
โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม
นเพียงดาวเคราะห์โคจรวิถี
ย้ายดำรงตำแหน่งปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็ม
ในตำแหีน่งอาจารย์หนึ่ง
แรง ให้ฝันปั้นดินก้อนใหม
ระดับสาม สถานที่ทำงาน โรง่เรียนปากพยูนพิทยาคาร
คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็น
ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการ
ดาวดวงที่สดใส
สถานที่ทำงาน
ทุ่มเทกายและใจ
โรงเรียนปากพยูนพิทยาคาร
ด้วยแรง แห่งรัก
คติประจำใจในการทำงาน
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ
ความรัก ที่ครูเป็นผู้สอนสั่งร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้าร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครูสองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
ทำสวน ประวัติส่วนตัว นายดนัย บุญยตุลานนท์
สองมือ
ตำแหน่งปัจจุบัน
น้อมก้มกราบครูผู้ให้
ครูชำนาญการพิเศษ
ชีวิ
เกิดเมื่อวันที่
ต
สิบสอง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี ที่อยู่ปัจจุบัน เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลปากพยูน อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง คู่สมรสได้สมรสกับนางรำไพ บุญยตุลานนท์ มีบุตรธิดาจำนวนสามคน ประวัติการศึกษา
คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็น
ระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง ปวส
ดาวดวงที่สดใส
ช่างก่อสร้าง จากสถาบัน
ทุ่มเทกายและใจ
วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่
ด้วยแรง แห่งรัก
ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบห้า
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
ต่อมา ระดับปริญญาตรี การจัดการงานก่อสร้าง
ในความรักที่ครูเป็นผู้สอนสั่ง
จากสถาบัน มหาวิทยาลัยสุโขทัย ธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ร้อยใจ รวมความรักมากราบแท
เริ่มทำงานครั้งแรก ปีพุทธศักราช
บเท้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจ
ในตำแหน่งครูสอง ระดับสอง
คร
สถานที่ทำงาน
ู
โรงเรียนปากพยูนพิทยาคาร
สองมือ ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
ตำแหน่งปัจจุบัน ครู
เป็น
ระดับชำนาญการพิเศษ
สองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้
สถานที่ทำงาน โรงเรียนปากพยูนพิทยาคาร
ชีวิต
คติประจำใจในการทำงาน ตั้งใจและรับผิดชอบในงานที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ เปิดร้านกาแฟเล็กๆข้างบ้าน ประวัติส่วนตัว นายประภัส แป้นจุนศรี ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนปากพยูนพิทยาคาร